โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Super Sus เช่นเคย วันนี้ เฮ้ย ลืมบอกวันนี้อยู่ในช่อง NUZERO What? What the fuck? วันนี้ก็มาเล่นเกม Super Sus เช่นเคยนะครับ พูดทำซ้ำทำ <laughs> โอเคนะ เราจะมาเล่นตัวอะไรดีวะ พอดีแบบผมก็เก่งทุกเกมอะครับ อะไรประมาณเนี้ย อืม เรามาเล่นวิศวะ ตูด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 กันเลยดีกว่านะครับ เฮ้ยมันมีตัวอะไรปรับใหม่ดีวะ เฮ้ย มีตัวอะไรปรับใหม่มั่งลืมลืมลืม เฮ้ย หมอได้ข่าวว่าปรับใหม่ปะ มีอะไรปรับใหม่วะ ลืม <laughs> โอ้ เรามาเล่นเป็นวิศวกรเอาไปหลายรอบอะมาเล่นเป็น หมอมั่งดีกว่า ไป กดแหละ เอาหมอมั่งดีกว่านะ รู้สึกว่าหมอไม่ค่อยจะได้เล่นเลย โอเค เรามาเป็น นี่กันเลย เรียบร้อย อยากได้ฆาตกรนะ แต่โหมดนี้มันเรียกฆาตกรโดนจับได้หนึ่งล้าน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 เปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค
Okay.
ตอนนี้ มีหมอกับวากับนักวางกับดักนะ เราจะวิ่งไปทางอื่นกันเลย เรียบร้อย
ดีกว่า สี่สิบแล้วครับ
สีผู้ปาดกับดักนะครับ
อืม ตรงนี้มันมีรถใหญ่ดีกว่า
ขอโทษแล้วมีหมอเฮ้ย
โอเค
เอาไปเลย
ขอโทษหมอตำรวจผมออกไปเลยผมไม่รู้แล้วผมเห็นศพอยู่ตรงข้างหน้าผมเลย
เฮ้ยปาดกับดักเฮ้ยไอชมพู กูรู้ครับมึงปาดกับดักครับ
ปาดกับดักตึงตึง <laughs> เฮ้ยมันเมื่อกี้ยังไงก็ปาดกับดักวะไม่กี้เห็นว่าอักษรมันชี้อ่ะผมกำลังวิ่งไปชุบ แล้วมันก็ไอ้นี่นะเฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนหมอจะปรับใหม่นะเมื่อกี้ คือมันสามารถตอนแรกมันชุบได้สองตอนนี้สามารถชุบได้สามเลยนะครับ เอาชมพูไปเลย เออเอาสีชมพูไปนะ สีชมพูปาดกับดักหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทำไมผมถึงรู้หรอก็ผมเป็นหมออ่ะไม่แก้ศพเพิ่งขึ้นเลย
Okay.
เพิ่งชี้อักษรเมื่อกี้ห่างไปหนึ่งวิอ่ะชมพูกดละเอาชมพูไปปาดกับดักตึงๆเลย
บูเสร็จข่าวต่อนะครับ ช่วยกัน บูเสร็จข่าวต่อนะช่วยกันนะ กูถามตั้งนานแล้วมีกับดักไหมเพิ่งมาตอบ
เรียบร้อย เน็ตหลุดหาเลยเมื่อกี้มันกดรายงานเลย
สแกนไหมกับดักอ่ะกับดักมีสแกนหรือเปล่า ขาวมีสแกนไหม
เฮ้ยมันจะจบง่ายกันไหมน่ะ
เออหาได้เออ
ยังไม่ได้ทำหาอะไรเลย
สแกนนะกู สแกนได้กูเป็นลูกเรือ
เอาชมพูไปนะปาดกับดักแน่นอนผมเป็นหมออักษรมันเพิ่งชี้เองเมื่อกี้ แล้วมันก็เนี่ย
งั้นเอา เราไปดูกูสแกนก็สแกนให้ดู
เป็นนายอำเภอ
หมอมันปรับหมอมันปรับใหม่เหรอเวลาตายแล้วมันจะชี้ไปหาศพเลยเหรอ
กูไป ใช่ถ้าตายมันจะกระพริบไง ถ้ามีคนตาย
ใช่ปะใช่ปะหรือว่ามันปรับใหม่มาหมอมันปรับใหม่บ่หรือเปล่า เหมือนชี้เหมือนพวกอันดาสายลับอะสายลับหรือเปล่าชี้ไปหาศพเนี่ย
ปรับใหม่ปรับใหม่
ไม่ไม่ไม่มันชี้แป๊บเดียวอ่ะเหมือนมันกระพริบอ่ะ
วิเดียวประมาณสองสามวิอ่ะ
เรียบร้อยครับสีขาวเป็นฆาตกรแน่นอนเฮ้ยแต่ถ้าเป็นคือคลิปนี้คือจบโคตรเร็วเลย <laughs> มาสีโพได้ออกแล้วนะครับปัดกับดักตึงๆนะ ปาดกับดักตึง เอ่อผมมีอะไรจะบอกครับอ้าว อ๋อเมื่อกี้ผมตาบอดนะนึกว่าชุบได้สามคนนะ เออผมก็จะบอกว่าความรักว่าเหม็นแล้วขี้เราเหม็นกว่านะครับ <laughs> ดื้อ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 สีเหลืองคนดีแน่นอนจากประสบการณ์ผมนะครับ สีเหลืองคนดีแน่นอนไอ้ฟ้ามิ้นนี่วางเพลิงปะวะ ไม่รู้หมอจะไม่กดที่อะไรทั้งนั้นน่ะ ดูดูเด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 นั่นนั่นนั่น เอาถ้าเราเจอสีขาวเราก็จะห่างๆเมื่อกี้รู้สึกว่าฟ้ามิ้นจะเป็นวางเพลิงนะครับ รู้สึกเหมือนฟ้ามิ้นจะเป็นวางเพลิง อืมวันนี้ผมก็อารมณ์ดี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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้มิ้นอย่าตามกูมา มันคือบ่อปาดว่าฆาตกรนี่มันบ่อปาด มันบ่อปาด เออเอาสีขาวไปเลยเฮ้ย มันมาทางหลุมแล้วนี่ เฮ้ยไม่กี้แหลก เออผมว่านะเอาสีขาวไปถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าเป็นลูกเรือที่อยากออกอะ แต่ผมรู้สึกว่าฟามินจะเป็นวางเพลิงนะสำหรับตัวผมนะ
ผมก็ว่างั้นนะ ฟามินก็เดินตามผมอยู่นะ ถ้ามันเป็นสแกนก็ไม่ใช่อ่ะ
โอ้ยเฮียกูบอกแต่รอบแล้วไอ้ควายมึงไม่ฟังวะหูมึงอ่ะเฮียกูก็บอกอยู่กูจะไปสแกนให้ดูเฮียแม่หมอมันก็เดินหนีกูใหญ่เลยสัตว์ เอออะไรกันวะกูถามไปดิ เฮียสงสัยก็ออกไปเท่านั้นแหละเฮียเสียเวลา
What? What the
ว้าวว้าวว้าว
I am sorry
ข่าวไปก่อน
I am sorry
เฮ้ยใครหมอนะใครหมอนะกูจำไม่
จำไม่ได้หรือจะมาปาดกูครับเนี่ย ไอ้ขาวน่าจะเป็น ไอ้ขาวน่าจะเป็นนะ ใช่ใช่ใช่โอ้จบง่ายเกิน เฮ้ยแบกละโคตรตึง แบกเกิน
ไอ้เหี้ยเขาบอกเขาถามกับดักตั้งนานมึงเพิ่งมาบอกตอนท้าย
เรียบร้อย แบกอือหือเก่งเกินเก่งเกิน
เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะฮะมึงวางเพลิง
อะไรอ่ะครับ มันง่ายเกินไปปะวะ
ดูซะ
หมอยังไม่ทันชุบหาเลยเลย โคตรง่ายอ่ะ
อ่าดูซะ
เออ หมอไม่ทันชุดแรกนะครับบอกไว้แค่นี้
อ่าดูซะสัตว์
เฮ้ยหมอหมอกับกับดักก็มีประโยชน์นะเออจริงว่ะถ้ากับดักโดนปาดเนี่ยหมอเห็นไปก็รู้เลยว่าเป็นกับดัก
โอเคครับ คลิปก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยละ เออคือหมอก็ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับ <laughs> จบแบบไม่ได้ต้องชุบคนนะครับ แต่ก็มีบางฉากที่มันชี้ไปอยู่นะครับ มันจะกระพริบ อะไรประมาณนี้ครับ เออ ไปละ บ๊ายบาย คลิป ดูโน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 เหี้ยอะไรเนี่ย ไปละ